โอเคค่ะ Hi สวัสดีสวัสดีทุกคนนะที่ต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเล่นเกมของคุณ XINPIA ตอนนี้เราอยู่กับเกม Lethal Company และอยู่กับทีมงานคุณภาพของเราวันนี้นะคะ
เออ นี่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  เออ นี่
ใครมันวิ่งผ่านหน้าไปวะ ใครมันวิ่งผ่านหน้า วันนี้รู้สึกว่าคนไลฟ์จะมากันหลายคนเลยนะคะ จะมีทั้ง มาถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราคิดว่าตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้ว สวัสดีทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวดิ ทำอะไรกันอะ
จะจอเปิดไลฟ์ที่หันมาก็เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นคุณจอจอใครแกล้งคุณจอจอกับคุณสายะบอกผมได้ผมต่อยให้
ต่อยตัวเองก่อนเลย อัปเปอร์คัตตัวเองก่อน
เฮ้ยพี่พี่พูดอย่างนี้กล่าวหาผมมะเนี่ยข้างนอกก็มีผมกับพี่อยู่สองคนพี่จะมาหาว่าผมทำไม่ได้
พี่เพิ่งเงยหน้ามาพี่ก็เห็นของมันวางอยู่อย่างนี้แล้วความผิดพี่เหรอ
เดี๋ยวแล้วใครเอาตู้มาอะไรเนี่ย
ใครเอาตู้มาวางเฮ้ยสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Lethal Company นะครับผมเกมนี้ก็คือเกมที่เราจะเอ่อลงไปเก็บขยะนะครับแล้วก็ทิ้งขยะสักคนหนึ่งลงไปด้วยนะครับ
เป็นการเหมือนพูดอ้อมๆว่าทิ้งคนที่เป็นภาระไว้ได้เลยนะครับคนที่เป็นภาระ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
ในยะความหมายมันใช่นะเซนนายเข้าใจคำนี้
อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าผมไม่ได้พูดแบบนี้เลย
อ่ะล่ะต้องถามก่อนว่าทุกคนมีประสบการณ์เป็นยังไงคะ เกมนี้
ไม่มีครับศูนย์ยี่ปี
โดนดูดออกยานนี่นับเป็นประสบการณ์ได้ไหม
ป่ะถ้างั้นเราไปกันเถอะ
งั้นเราต้องเลือกนะครับว่าจะให้ใครถือไฟฉายทั้งสองอันนี้นะครับ
พี่ขอกระบอกหนึ่งด้วยพี่เป็นคนกลัวความมืดไว้ขอกระบอกหนึ่งแล้วกัน
ได้เลยงั้นผมให้ไฟฉายกับพี่ซินกับคุณจอจอเดินนำแล้วกันเดี๋ยวผมกับคุณสายะจะเดินตาม
อ๋อคนถือไฟฉายต้องเดินนำงั้นเดี๋ยวพี่ให้สายะถือก่อนเลย โอ้ยเขาขึ้นไปแล้วว่าสายะเดินเร็วมาก
จำทางกันด้วยนะทุกคนจอจอก็จำทางไม่เก่ง
ขอฝั่งนี้คนนึงค่ะมาฝั่งนี้คนนึงมาฝั่งนี้คนนึง
มาค่ะไปกันไปกับหนุ่มๆไปกับหนุ่ม
ๆงั้นเดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่า
อุ้ยห้องดีที่นี่ต้องมีของแน่นอนนะครับผม
มีอะไรที่เราใช้ได้ไหม
ตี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 
อุ้ย
ตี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 
ว้าย เอามีคนเอาแบตเตอรี่เหรอ
Increase level ชิบเป่งแล้ว
เอาแล้วฝั่งนั้นเขาเล่นกันเป็นมะน่ะเอากลับก่อนไปเก็บก่อนแล้วทีนี้จะมองเห็นยังไงวะเนี่ย
ออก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 กลับบ้านออกกลับบ้านออกกลับบ้านกัน
โอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้าน
เย้ เราไม่ได้หิวของเลยเนี่ยทุกคนว่าไป
ทำไมด่านนี้มันไม่มีของเลยวะ
ทำไมมันยากจนพ้นแขนจังวะ
เฮ้ยนี่ไงคุณมีของ อยู่ตรงนี้แท้ๆ
ว้าว
เราเราเราเอากลับไปแค่นี้เองเหรอ
เรามีฟิลก็แปดสิบแล้วนะ
ไปไปต่อไปต่อพี่ไปต่อไปต่อ
ไปต่อต่อต่อ
งั้น
งั้นเดี๋ยวผู้หญิงขนของให้นะคะไป
หนูรอหนูรอปิดประตูเลยหนูรอปิดประตู
เอ้ยสายะ
หนูซ้อมหนูซ้อมหนูซ้อมเฉย
เตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเกือบ
ชี้หน้านะชี้หน้าเลยนะเนี่ยชี้หน้าเลย
แต่ว่าไปพวกนายได้เจออะไรน่ากลัวน่ากลัวข้างในนั้นเปล่าตอนที่เรากลับมาแล้วอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างปกติไม่มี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 
ไม่มี
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่มี ไม่มีไม่มีพี่พี่สิ่งเข้าไปได้เดินสบายเลยเดินร้องเพลงได้เลย
ฮัลโหลที่นี่มันมีแต่คนหลอกลวง
เฮ้ยผมเจอของแล้ว
เอาเลยหยิบเลย
เสียงอะไร นี่
ว่าไง
พี่ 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 เฮ้ยเก่งจริงก็มาฆ่าพี่ซินดิวะ
เอ้า ไม่ใช่แล้ว
น้องร้องน้องร้องอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อย
อันนี้คือยังไงคะ
โอ้หน่อยโอ้หน่อยโอ้หน่อยกดน้องคิดอุ้มอะไรสักอย่างอ่ะเออเออนั่นแหละพี่เออเอออะไรที่ก็วางโอเคมันที่ก็วางอ่านั่นแหละนั่นแหละพี่
โอ้โห
ร้องอีกแล้ว
โอ้ my god
แต่ยูสีเนาะวันนี้วันนี้ค่ะ
โอเคโอโอโอ what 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 แย่มากแกหลอกฉัน
ฮัลโหลทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับคุณจอจอ พี่ซิน คุณสายา ชิบหายแล้ว ตายกันหมด
แล้วขึ้นลิฟต์ไปคนเดียว
ผมไปแล้วผมเชื่อมั่นว่า ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าผมตุยคนหนึ่งเราต้องเล่นกันใหม่ฉะนั้นผม เฮ้ยเอาไปนะเว้ยเอาไปชู ชู
อย่าบอกนะว่าว่าออกเขาเรียกว่าอะไรนะออกแบบออกเดินทางโดยไม่ไม่รอหนูอะ
ไม่ใช่แต่เซนอะอยู่บ้านแล้วเซน เซน
เรียบร้อยไอ้สยะนิดเดียวนิดเดียวเออนั่นแหละวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
พี่เซนอะพี่เซนทิ้งทั้งสองคนเลยอะพี่เซนไม่เก็บใครเลย
ไอ้น้องเลว
เขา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 นิ่งกันสามคนเลยอ่ะมีมอนด้วย <laughs> ไม่รอดแล้วสินะพวกนาย ทุกคนผมอ่าขอ เสียงตัวอะไรวะ ผมขออนุญาตยืนสดุดีให้ทุกคนตรงนี้นะครับ
เกลียดอ่ะ
ขอให้ทุกคนไปอย่างสบายใจแล้วผมก็จะหนีไปละลาก่อนทุกคนบ๊ายบายทุกคน
โอ้ยตรงนี้มืดตามองไม่เห็นอ่ะ
ประตู
And I ทิชชู่
พี่ชู what the hell
โอเค
เงียบ
ทิชชู่ทิชชู่มา
เบาๆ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 เบา
ไม่ เกิดอะไรขึ้น
ทิชชู่
อันนี้จะเป็นจะเป็นที่ไม่รอดของหนูนะคะ หนูขอไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ใส่ยามาใส่ยาทำได้
ทำได้
ไม่ได้ครับ
ใส่ยาทำได้
วิ่งวิ่งเลย
ครับ
มา
เอ้าพี่เซนลงมาด้วย โอ้ my god เขินเลย
ตอนตอน
นี่นี่นี่เจอแล้ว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 นี่แล้วจะก้าวไปยังไงวะมองไม่เห็นอะ
เราต้องโดดข้ามไปพี่
มองไม่เห็น
จะจะนำทางให้เจอกันพี่
เอาเลยไปเลย ชิบหายละ ชิบไป โอเคดีวะทุกคนเราจะกลับกันก่อนนะคะเราไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทิ้งใครทั้งนั้นแต่ว่า เรา ต้องเอาของไปไว้นี่เห็นไหมในมือเรามันมีป้ายอยู่
จริงๆเราไม่ต้องขายทั้งหมดก็ได้นะเราเก็บไว้ขายล็อตหน้าก็ได้นะครับถ้ามันเกิน
ให้พี่ซินกดพี่ซินวันนี้แล้วพี่ซินมาเรียกหัวหน้าเรา
ไม่
มาเรียกเท่าแก่เราหน่อย
ไม่เอา
เร็วพี่
ไม่กดเรียบร้อย
Let's go let's go let's go come on come on man
ผมว่าผมว่า น้องน้องหันไปไม่ได้น้องหันไปไม่ได้น้อง
หนูหนูถอยมาพี่พี่ต้องอยู่พี่ต้องอยู่พี่ต้องอยู่หนูถอยมาถอยถอยมา อย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะมึง
เราเราเราจ้องมันไว้พี่เราจ้องมันไว้แล้วเราก็ค่อยค่อยๆแบบเดินผ่านมันได้ครับ
เราว่าเราตายแน่เลยวะ เอาไงดีวะ ช่วยด้วย เรายังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย
เขาบอกว่า
ได้กี่บาทแล้ว
เฮ้ยรังผึ้งเอารังผึ้งกลับบ้านปะ
เราจะเอารังผึ้งกลับบ้านเหรอแต่ว่ามันโอ้โหแมลงเยอะขนาดนั้นใครจะหยิบวะ
เอาจริงผมว่าผมทำได้นะแต่ว่าตอนนี้มันปรับมาใหม่มันจะตามรังตลอดเวลาฉะนั้นเราต้องรีบเอามันไปตอนที่เราจะกลับบ้านนะครับ
แล้วเราต้อง make sure ก่อนไหมว่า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 อย่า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 รอดวะจะบอกว่าอย่าไม่รอดวะ
ต้องใช่ผมว่าไปชัวร์กันด้วยกลับกลับไปดูที่ยานนะ
จะจอได้เสียงอะไรแปลกๆ
หายแล้ว
จะจอได้เสียงอะไรแปลกๆกลับแล้วก็ได้ครับไม่ดื้อ
ไอ้
แม่ง
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ดื้อ กลับแล้วครับกลับเดี๋ยวนี้นะครับกลับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อแล้ว
แม่งลุงยีน่าจะวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้ย้อนกลับเลยทำไม
กลับเดี๋ยวนี้นะครับกลับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ดื้อแล้ว
ทำไม
จอจอ
เฮ้ยเราเรา
ใครใครจะไปลองของเอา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 เขาเรียกว่าอะไรนะคะเอาถังกับไฟฉายมานี่
กลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับ
ถังกับไฟฉายมานี่
ตับเปอร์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 
กูอีกแล้ว
แล้วแล้วคุณจอจอไปไหน
แค่พี่น่ะเราทำไงอ่ะ
น่าจะเรียบร้อยไปแล้วมั้งจอจอ
เดี๋ยวผมขอแวะไปดูหน่อย
โอ้ my god เราเอาของกลับกับยันกัน
กูออกให้ไวเลยออกให้ไวเลย
แต่จอพูดไม่ทันไม่ไม่ทันจบด้วยซ้ำว่าระวังระวังมันยิงใส่ทุกคนนะเราก็ เราก็โดนลากหัวคม
แล้วมันมีเสียงปืนผมไม่เห็นใครตายเมื่อกี้
ไม่ตอนแรกอะพี่อะโดนยิงไปก่อนรอบนึงพี่อะโดนยิงไปรอบนึงแต่ว่าพี่อะแค่เจ็บหนักพี่ยังไม่ได้โดนอะไรมากแต่จอจอดับอันนา
แต่จอบอกพี่ซินระวังระวัง พี่จะเจ็บหนักได้ไงกระสุนมันผ่านตัวจอไปโดนพี่
แท้ๆจอจอนายก็เป็นเกาะมนุษย์ของฉันนี่เองขอบใจนะ
บาที่สุดบาที่สุดเลย
อะไรอ่ะ
อะไร
ฟ้าผ่าฮะ
โอ้โหเข้าเต็มเบ้าเลยบ้าเอ้ยโอเค เราไปเอาของกันก่อนค่ะ
เห็นไหมน้องบอกแล้วน้องบอกแล้วช่วงพายุเข้าเนี่ยคอนเทนต์
แต่
เราต้องรีบทำเวลานะครับ แล้วผมเอาสังกะสีที่กลับยากเลยเนี่ยฟ้าฟ้าผ่า โอ้โหแล้วสังกะสีอย่างเยอะไอ้บ้า เฮ้ยเจอฟิวจริงๆเรากลับบ้านได้เลยเนี่ย ฟิวออก
เราต้องถือมันยังไงอ่ะ
ถือไว้แล้วถ้ามันมีประจุที่หน้าก็โยนทิ้งแล้ววิ่งไกลๆเลยครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่น่าเป็นไรเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่ม
เซนกำลังวิ่งล่อ
ไม่ ไม่คุณสายาผมขอโทษ
หมดหรอกได้หมดเลยไง
โอ้โห
เขายังเอาอีกเหรอเขายัง
เราก็เลย
ตอนที่ฉันจะหมดลมหายใจ
เอาอีก
มีความพยายาม
เอาอันนี้ไปอย่างเดียวดีกว่า หมดแรงจะอ้าวศพใครเนี่ย
โอเคจะวิ่งสิแล้วจะวิ่งสิแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมเอาศพใครกลับบ้านอ่ะเอาเมื่อกี้ศพพี่ซินเหรอ ถามจริง เอา
ฉัน
กูกำลังพา
ดูคุณ
เอง
พี่ซินกลับบ้าน
สายา จริงๆพี่ซินสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะพี่ลองไปแล้วว่ายน้ำดูดิ
เธอลองพี่ดูก่อนว่า ใครวะ
ให้ลงไปแล้วอะ
สายาโดดลงไป
ยา ยาว่ายน้ำเป็นหน้าที่จอจอไม่ใช่หน้าที่ยายาไม่ใช่จระเข้ ยาใจเย็น
สายาโดดลงไปแล้วอะ
ผมจะหลอกพี่ซินคุณสายาโดดทำไม
สายาแล้วสายาโดดลง
โอ้ตายแล้วไม่
เรียบร้อย
ไม่นะสายา
ต้องนะคุณสายา
นี่ตรงนี้พี่ซิน
พี่ซินพี่ซิน พี่ซินต้องลงไปช่วยน้อง
อะไรไม่แกเป็นคนรับผิดชอบสิแกเป็นคนเชิญชวนแกก็รับผิดชอบสิ ไอ้
ไปแล้ ว
โคตรแย่เลยแล้วตกน้ำเฉยเลย
ไม่แล้วโดดแบบจุ่มต่อหน้าเลยทั้งคู่เลยเมื่อกี้
เรียบร้อย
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 โคตรแย่เลยอ่ะเมื่อกี้แบบเดินแล้วก้าวไม่พ้นอ่ะ
ไอ้อะไรนะ เล็บฉีก
อ่
มา
เนื้อเรื่อง
า
เลย
ใช่ไหมครับ
ใคร ใคร ใครบอกว่าโดดน้ำได้ ใคร
พี่ซินเลยพี่ซินบอก
ตลกไอ้คนพูดอ่ะไอ้คนพูดอ่ะ
โดดน้ำได้นี่ไงพี่สินก็โดดตามไปเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้แบบกำลังจะแบบเออกำลังจะเดินลงไปสะพานอยู่ในเท้าสะดุดหลุมไปพอดีแล้วก็ลงลงไป
เรียบร้อย
โคตรแย่
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณพี่เซงขอบคุณสายยาขอบคุณพี่ซินคร
โอเค ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะคะเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะ
ับ จัด
สุดท้ายมีอะไรจะฝากกันไหมคะ
มีเงินฝากธนาคารได้ไหมครับ
ฮะ
เอามาฝากพี่ก็ได้มา มาเร็ว มาเร็ว มา มา มาเลย แล้วก็สำหรับเราก็ฝากกันด้วยนะคะสำหรับไลฟ์
พี่ซิน
Dead by Daylight ทุกวันเสาร์นะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในอนาคตในอีกหลาย ๆ ครั้งต่อ ๆ ไปเลยนะคะ ยังไงก็คืนนี้ขอให้ทุกคนนะคะเราฝันดีมาก ๆ เลย แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้วันดีสำหรับคุณค่ะ เอาไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้สนุกมากๆขอบคุณที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ไปค่ะ พักผ่อนค่ะทุกคน Good night and till time นะคะ บ๊ายบาย เราเจอกันค่ะ Good night ค่ะ ฝันดีค่ะ